สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ พาพี่ๆนะคะมาชมบ่อกระชังบกนะคะ วิธีเตรียมบ่อหอยปังนะคะ จากกระชังบกนะคะ ง่ายๆนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็เปิดน้ำนะคะ มาพักไว้นะคะ ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ แล้วเราก็เอานะคะ เอาพืชน้ำนะคะ เช่น ผักบุ้งนะคะ จอกผักตบชวานะคะ ใส่ลงบ่อไป ใส่ลงไปในบ่อนะคะ ผักตบชวานะคะ ก็จะช่วยดูดฝุ่นนะคะ ดูดน้ำเสียนะคะ ทำให้น้ำใส นะคะ พวกผักบุ้ง พวกจอก มันก็จะเป็น อา อาหารไปในตัวของหอยปังนะคะ มาฝั่ง ตรงนี้ก็นะคะ ก็ใส่ดินลงไปนะคะ ให้มันอยู่เหนือน้ำนะคะ เราก็สามารถหว่านข้าวลงไปนะคะ ให้เป็น เรียนธรรมชาติที่สุดนะคะ เวลา หอยปังจะไข่นะคะ มันก็จะ ไต่ขึ้นมาไข่ข้างบนนะคะ เรามาดูกันนะคะ หลังจากที่ฝนตกนะคะ อันนี้แบบ แบบแม่พันธุ์นะคะ แบบสมบูรณ์มากนะคะ ไข่ ไข่รู้สึกว่าแบบ จะเยอะมากนะคะ อ่า ถ้าแม่พันธุ์ สมบูรณ์นะคะ ตัวใหญ่อ่ะ เวลาฟัก เวลาจะ เวลาไข่นะคะ มันก็จะไข่ได้เยอะนะคะ นี่ค่ะ แบบใหญ่มากนะคะ ไข่แบบใหญ่มากนะคะ ค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ